สนับสนุนโดยโรงภาพยนตร์ในเครือ SF
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ Movie Guru รายการเพื่อคนรักหนังเหมือนเราสองคนครับชาย เพราะเราสองคนนั้นจะมาช่วยคุณดูหนังเก่งขึ้นครับ แน่นอนครับ วันนี้ในช่วง SF News นั้นเข้มข้นมากกับวาระในการเอาใจแฟนเพลงศิลปินเกาหลีนะครับ ใครที่เป็น FC ของ G Dragon นะครับ เตรียมเสียงกรี๊ดไว้ เพื่อไปเชียร์กับ World Tour ของเขาได้ในโรงภาพยนตร์ SF นะครับ ที่เราสามารถเข้าไปชมภาพยนตร์เรื่องนี้พร้อมกันทั่วประเทศนะครับ ด้วยความสมจริงที่สะใจภาพคมชัดระดับ 4K บรรยากาศของเสียงที่สมบูรณ์แบบเหมือนเราอยู่ในคอนเสิร์ตจริง ๆสำหรับเพื่อนๆที่อยากจะเหมาโรงเพื่อดูเป็นหมู่คณะนะครับ ก็สามารถที่จะกระทำได้นะครับ โดยการสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ว่าจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราจะมาบอกกันครับ
ใช่ครับ และแค่นั้นยังไม่พอนะครับ เพราะว่าทาง SF เนี่ยจะขอเอาใจแฟนเพลงเกาหลีโดยเฉพาะนะครับ แต่ว่าจะมาในรูปแบบของการสะสมนะครับ ที่ใครเห็นแล้วเนี่ยนะครับต้องอดใจไม่ไหวอย่างแน่นอนเลยทีเดียว กับชุด SF X NCT 127 Combo Set นั่นเองนะครับ เราเคยโปรโมทกันไปแล้วนะครับกับเซตนี้นะครับ แต่ว่าแน่นอนนะครับ ใครที่มีแล้วนี่ก็คงอยากจะมีให้ครบทั้งเซต จะสะสมยังไงนั้นไม่ควรพลาดเลยนะครับกับข่าวสารและความคืบหน้าที่น่าสนใจนะครับใน SF News ของเรานั่นเองครับ
ช่วง SF News
แฟนๆ เตรียมพบกับภาพยนตร์ World Tour ของศิลปินเกาหลีระดับโลก G-Dragon นะครับ ในภาพยนตร์บันทึกการแสดงคอนเสิร์ต G-Dragon World Tour Übermensch เข้าฉายบนจอยักษ์นะครับ ให้แฟนๆ ที่โรงภาพยนตร์เครือ SF ทั่วประเทศครับ และรับชมพร้อมกันกับทั่วโลกนะครับ ตั้งแต่อัลบั้มเดี่ยวแรก Heartbreaker จนถึงอัลบั้มล่าสุด Power ภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับจะถ่ายทอดช่วงเวลาที่ทำให้ใจคุณเต้นแรงอีกครั้ง เพราะเราได้นำความทรงจำทั้งหมดมาไว้บนจอภาพยนตร์กันแล้ว สามารถร่วมชมภาพยนตร์พร้อมกันทั่วประเทศได้นะครับแบบสมจริงสะใจบนจอยักษ์ภาพคมชัดระดับ 4K และระบบเสียงที่สมบูรณ์แบบเหมือนอยู่ในคอนเสิร์ตจริงได้นะครับ ตั้งแต่วันที่ 29 ตุลาคม 2568 ถึงวันที่ 4 พฤศจิกายน 2568 นะครับ บัตรราคาเริ่มต้น 350 บาทนะครับ พร้อมรับของพรีเมียมลิขสิทธิ์แท้ทุกที่นั่ง เฉพาะที่ SF เท่านั้นนะครับสำหรับใครที่อยากจะชมเป็นแบบส่วนตัวเปิดปาร์ตี้กับเพื่อนๆ สามารถติดต่อเหมาโรงภาพยนตร์กันได้นะครับ ที่ Line ID @sfgroupbooking ครับ ก็ชมกันแบบ private กันได้แล้วนะครับ สำหรับแฟนๆ NCT 127 นะครับ ห้ามพลาดเลยกับชุด SFX NCT 127 Combo Set ครับ ประกอบด้วยแก้วน้ำลายภาพยนตร์ขนาด 32 ออนซ์ พร้อมน้ำอัดลมจำนวน 1 แก้ว มีให้ได้สะสมกันถึง 8 character พร้อมป๊อปคอร์นซิปล็อกขนาด 64 ออนซ์จำนวน 1 ถุงในราคา 369 บาท เส้นไทยห้ามพลาดนะครับ จำหน่ายแล้ววันนี้ที่โรงภาพยนตร์ในเครือ SF สาขาที่ร่วมรายการครับสำหรับแฟนๆที่อยากจะสะสมครบ 8 character ในราคาพิเศษ สามารถสั่งซื้อได้ทางออนไลน์นะครับ ที่ช่องทาง SF Shop เช็ครอบฉายซื้อตั๋วหนังง่ายๆที่แอปพลิเคชัน SF Cinema หรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมที่เว็บไซต์ www.sfcinema.com และ Facebook Fanpage SF Cinema รีบๆมาดูที่ SF เพราะโปรดีๆ รอคุณอยู่อีกเพียบ มาอยู่กันต่อนะครับในช่วง Movie Guru Highlight ของเรากันแล้วนะครับ
ใช่ครับ
เราจะมาอัปเดตข่าวสารในวงการภาพยนตร์ให้กับคุณผู้ชมกันอย่างเข้มข้นเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวอย่างหนังใหม่ๆที่ยังไม่ได้เข้าฉาย รวมไปถึงเบื้องหลังและคลิปเด่นๆ ประจำสัปดาห์นี้ครับ
หากคุณผู้ชมพร้อมแล้วนะครับ เราสองคนก็พร้อมเช่นกัน ไปติดตามรายละเอียดทั้งหมดนี้ได้กับเราสองคนในช่วง Movie Guru Highlight ครับ ช่วง Movie Guru Highlight
ช่วงปลายปีจนถึงต้นปีนะครับก็เป็นช่วงเวลาของการประกาศรางวัลต่างๆ กันนะครับ ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือ Santa Barbara International Film Festival นะครับหรือว่าเทศกาลภาพยนตร์ Santa Barbara ประจำปี 2026 ครับ มีการประกาศนะครับว่า Michael B. Jordan ครับนักแสดงจากภาพยนตร์เรื่อง Sinners ของผู้กำกับ Ryan Coogler นะครับจะได้รับรางวัลนักแสดงแห่งปี ในค่ำคืนของวันพฤหัสบดีที่ 12 กุมภาพันธ์ปีหน้าครับสำหรับรางวัลนักแสดงยอดเยี่ยมแห่งปีนะครับของเทศกาลภาพยนตร์ Santa Barbara ถูกสร้างขึ้นนะครับเพื่อยกย่องบุคคลที่ได้รับเลือกซึ่งสร้างความแตกต่างให้กับตนเอง โดยการแสดงที่โดดเด่นในภาพยนตร์ครับ โดย Michael B. Jordan นะครับได้แสดงอย่างโดดเด่นกับบทบาทของ 2 ตัวละครนะครับในภาพยนตร์เรื่อง Sinners ซึ่งผู้อำนวยการบริหารของเทศกาลภาพยนตร์ Santa Barbara นะครับเขาให้สัมภาษณ์มานะครับว่าเขาเป็นแฟนตัวยงของ Michael B. Jordan มาตั้งแต่สมัยที่เขาแสดงใน The Wire ครับและตอนนี้ครับเขากลายเป็นดาราทำเงินระดับ Box Office ตัวจริงครับโดยการแสดงที่สลับซับซ้อนที่สุดแห่งปี กับภาพยนตร์เรื่อง Sinners นั่นเองครับ เขาจึงมีความยินดีนะครับที่จะมอบรางวัลนักแสดงยอดเยี่ยมแห่งปีให้กับ Michael B. Jordan นั่นเองครับ มาต่อกันกับตัวอย่างแรกของภาพยนตร์ไทยแอคชั่นเรื่องมือปืนครับ ผลงานล่าสุดเลยครับของผู้กำกับพุทธิพงษ์นาคทอง เจ้าของผลงานเรื่อง Four Kings และวัยหนุ่ม 2544 ครับ คราวนี้เขากลับมาพร้อมกับเรื่องราวความเข้มข้นนะครับ ว่าโดยการต้องเลือกระหว่างเส้นทางที่มีชีวิตเป็นเดิมพัน หรือเส้นทางของความรักและมิตรภาพครับ รอชมกันให้ได้นะครับในโรงภาพยนตร์บ้านเราปลายเดือนพฤศจิกายนนี้ครับ
Hey, this is Mitch. Please leave a message.
ปิดท้ายกันกับตัวอย่างของภาพยนตร์เรื่อง We Bury the Dead ครับ แนวซอมบี้ระทึกขวัญที่นำแสดงโดย Daisy Ridley ครับ ผู้มารับบทเป็นหญิงสาวผู้สิ้นหวัง เธอออกตามหาสามีของเธอนะครับ หลังจากการทดลองทางทหารอันน่าสะพรึงกลัวครับ เธอนั้นนะครับหวังว่าจะพบกับเขาที่ยังมีชีวิตอยู่ เธอจึงเข้าร่วมหน่วยกู้ศพครับ แต่การค้นหาของเธอนะครับกลับพลิกผันอย่างน่าหวาดหวั่นเมื่อศพที่เธอฝังนะครับเริ่มแสดงสัญญาณของสิ่งมีชีวิตครับ ภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับฉายรอบปฐมทัศน์โลกไปแล้วนะครับในงาน South by Southwest Film and TV Festival ประจำปี 2025 ใครที่ชอบภาพยนตร์แนวซอมบี้หนีเอาชีวิตรอดพลาดไม่ได้นะครับที่จะได้ชมกันในโรงภาพยนตร์บ้านเราต้นเดือนกุมภาพันธ์นี้ครับ
สนับสนุนโดยโรงภาพยนตร์ในเครือ SF
Me and Mom, we used to run around and do some real bad. They got hurt, now they're coming after us.
I wanted to protect you from all your mom's stuff.
หนึ่งศึกครั้งแล้วครั้งเล่า วันนี้ในโรงภาพยนตร์เท่านั้น